วิธีเข้าห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom จากคอมพิวเตอร์ สวัสดีค่ะ พบกับครูแตสอนคอมนะคะ อันดับแรกก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียนเราต้องมี Gmail ก่อน ถ้าใครมี Gmail เดิมอยู่แล้วสามารถใช้ได้ค่ะ ถ้ายังไม่มีก็ให้ทำการสมัคร Gmail ใหม่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ให้คลิกเปิดที่เบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ ให้มาที่ 9 จุดค่ะ ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Gmail ของเรานะคะ คลิกที่ลงชื่อเข้าสู่ระบบค่ะ และก็กรอก Gmail ของเราลงไปนะคะ คลิกที่ถัดไปค่ะ กรอกรหัสผ่านค่ะ คลิกถัดไปค่ะ ถัดมาคลิกที่ 9 จุดเหมือนเดิมค่ะ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยค่ะ เลื่อนเมาส์ลงมาค่ะ จะเห็น Classroom คลิก 1 ครั้งค่ะ จะเห็นว่า Gmail นี้เข้าห้องเรียนมาแล้ว 5 ห้องนะคะ ให้เราทำการเพิ่มห้องเรียน โดยการคลิกที่เครื่องหมายบวกค่ะ เข้าร่วมชั้นเรียนค่ะ รหัสผ่านของชั้นเรียนนะคะ ให้รับรหัสผ่านจากคุณครูผู้สอนนะคะ รหัสแต่ละห้องจะไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อได้รหัสผ่านแล้วคลิกที่เข้าร่วมค่ะ รอสักครู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเห็นห้องเรียนคอมพิวเตอร์ห้องครูแต่นะคะ ปวช.คอมพิวเตอร์ธุรกิจ กศน.อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้ห้องเรียนเนาะ คุณครูจะขอแนะนำในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ